ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ เกือบจะถูกต้องทั้งหมดที่จำเลยไม่สามารถดูแลทุกคนได้ทั่วถึง เพราะต้องคิดถึงคดี นึกถึงปัญหาของตนเองก่อน ส่วนยูทูบเบอร์เจ้าของผลิตภัณฑ์ก็win-win กันนี่ ฉันได้คุณก็ยิ่งได้มากกว่า ยูทูบเบอร์ที่เข้ามาก็ได้ไปเยอะนี่ และทนายก็เสียเงินจ้างมาทำงานนี่ อันนี้อีฉันว่ามันก็ตรงไปตรงมาดีแหละ แต่ ถ้า ต้องคิดถึงคดีตัวเองก่อน ทำไมถึงยังทำตัวเป็นตะกั่ว ไม่รู้ หลอม ชิวๆนั่งเฟียส ตอบคนนั้นคนนี้ แทนที่จะรีบๆแต่งทนายชุดใหม่ ปรึกษาหารือจะวางแนวทางคดียังไง ยังเอ้อระเหอรอยชาย ไปนั่งร้องเพลงเป็นวณิพก ตามห้างได้สบายใจเชิบเชิบ แต่พอเขาทวงถามว่า มีเวลาถนอมน้ำใจคนอื่นไหม ดันบอกว่าต้องดูแลตัวเองก่อน ย้อนแย้งไปไหมสมพร จริงๆเขาไม่ได้อยากให้คุณไปแก้ปัญหาให้ใคร น้ำใจบางทีมันแค่พูดถึง ถามถึง เป็นไงบ้างอะอะไรแบบนี้ นี่แต่ละอย่างคุณจะให้คนที่มาคบคุณรักคุณเป็นพี่น้องต้องเข้าใจปัญหาของคุณแต่คุณไม่อยากรับฟังปัญหาของเขาบ้างเลย มันเหมือนกับคุณนั่นแหละ เรียกร้องสูง จะเอาตามที่ตนคิดเท่านั้นไม่เคยเปิดใจให้ใครจริงๆ แล้วเห็น skill การทิ้งระเบิดแบบแตนๆไหมคะ ไอ้ประเภทที่ว่าป้ารู้แต่ป้าไม่พูดไม่เคยว่าใคร ทีนี้น่ะเอาละสิ YouTube รอบบ้านน่ะสะดุ้งกันเลยเลิกลัก ใครไปทำอะไร ให้ป้ารู้วะ ทีนี้น่ะ จะซุบซิบนินทากันน่ะ อึ่งมี่ นี่แหละปากไม่ดี พูดแล้วทำให้เรื่องยาว เหมือนตอนทนายเท แทนที่จะเคลียร์กลับไหลยืดเป็นเหล็กไหลให้ทนายพรีชื่อเสียงสังเวยความปากเก่ง แจ้ว แล้ว เจ้ยเจ้ย ยายา ทั้งสองผัวเมีย ยิ่งเคลียร์ยิ่งยุ่ง ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ กิจการขายครีมทาไข่แข็ง น่าจะทำยอดทะลุเป้ากับแคมเปญหาเงินค่าจ้างทนายใหม่ แต่ไงยังไม่จ้างเสียที เงินก็มีเยอะแล้ว หรือจะเล่นมุกประหยัดเงินบังคับใช้ทนายฟรี ทำไมอีฉันถึงรู้ว่าครีมต้องมียอดขายปังมากง่ายๆค่ะ ดูจากเริ่มตั้งต้นผ้าป่าอีกแล้ว หลังจากกฐิน 9 วัด หักภาษีบริษัทไปได้ อีกโข เลยโอ้โห เอาใหญ่เริ่มตั้งผ้าป่า เอาใบอนุโมทนา เตรียมไว้หักภาษี บริษัทขายครีม แบบนี้แปลว่าขายดีมาก เลยนะ เลยเสียภาษีที่จะโดนหัก ชวนทำบุญเป็นเรื่องดี แต่เอาใบอนุโมทนาบัตรที่เป็นบุญคนอื่นน่ะไปลดภาษีให้กับตัวเองนี่เป็นเรื่องไม่สุจริตค่ะ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า คนหัวหมอนักบุญทุน FC ถัดมานะครับบอกว่าร้ายกาจมากค่ะป้า ถัดมานะครับบอกว่าร่ำรวยแล้วก็เจียดตังไปประกันตัวเมียในอดีตชาติด้วยสิ เดี๋ยวจะโดนตราหน้าว่าเห็นแก่ตัว เพิ่มจากหน้ามืออีก ถัดมานะครับบอกว่าทำบุญด้วยเงินคนอื่น แต่มาหักภาษีให้บริษัทตัวเอง อย่างนี้เรียกว่าอะไรดีคะ ถัดมานะครับบอกว่าเรื่องผ้าป่า นี่นะแต่เพิ่งไลฟ์วันนี้นะ แม่นจริงๆ ถัดมานะครับบอกว่า ลงทุนตั้งกองผ้าป่าต้นละ 10,000 บาท ได้ใบอนุโมทนาบัตรเป็นหลายแสนบาท เอามาช่วยลดหย่อนภาษีได้ทั้งปี แบ่งกันกับบริษัทสินค้าที่ร่วมด้วยจับมือกันจัดเป็นงานอีเวนต์หลักๆ ทำบุญกฐินผ้าป่า เพื่อกระตุ้นยอดขาย ทำแบบนี้ได้กำไรสุดคุ้มจริงๆค่ะ กลัวจะเป็นธุรกิจบาปจังที่ชอบอ้างการทำบุญบังหน้าที่แท้คือการตลาดหัวใส ทำอะไรก็เปิดรับบริจาคให้ FC ร่วมทำบุญโอนเงินมาสมทบ คิดว่า FC รู้ไม่เท่าทัน ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ อีฉันมองว่า FC จำเลยไม่ค่อยเข้าใจเรื่องเหล็กไหล ไปมองว่าเรื่องนี้ศาลไม่ฟังหรอก มันเคยมีคดีฆาตกรรมในต่างประเทศ ที่การก่อเหตุเกิดขึ้นเพราะเชื่อลัทธิล่าแม่มด ถามว่าแม่มดมีจริงไหม เราตอบไม่ได้ มันเป็นความเชื่อ แต่ถามว่า มีคนเชื่อและงมงายในเรื่องนี้ไหม ตอบได้คือมี ดังนั้น ความสำคัญของเรื่องนี้ไม่ได้อยู่ที่ว่าเหล็กไหลมีจริงไหม อภินิหารมีจริงไหม แต่ ความสำคัญอยู่ที่ว่ามีคน งมงายเชื่อในเหล็กไหลไหม แล้วมี ดีมานด์ราคาสูงในความต้องการจะครอบครองเหล็กไหลไหม ถ้ามีพยานพิสูจน์ได้ว่ามีคนพร้อมจ่ายหลักล้านเพื่อซื้อเหล็กไหล วงเล็บจริงปลอมมันอีกเรื่องนะคะ และมีการหาเหล็กไหลไปเสนอขายจริง คนใส่หมวกคาวบอยมีจริง เอาดวงชมพู่ไปตรวจสอบจริง มันเข้าองค์ประกอบเหตุจูงใจในการพราก ไปเพื่อผลประโยชน์นี้ ดังนั้น จำเลยที่ดีและทีมที่ฉลาด ไม่ควรจะมองข้าม คุณมีสำนวนในมือแล้ว ว่างๆนั่งอ่านบ้าง โจทก์ มีหลักฐานอะไร มากล่าวหาคุณ อย่ารอแต่ทนายจะทำให้อย่างเดียว เวลาคุกทนายไม่ได้ติดด้วย และยูทูบเบอร์ต่างๆก็เช่นกัน ไอ้ที่มาเห่าหอน จะติดคุกแทนลุงน่ะ คดีมันใช้กราบตีนหนีคุกสถานเดียว จำไว้นะจำเลย ไม่มีใครติดคุกแทนคุณ อ่านเอกสารซะ ตรงไหนงงถามทนายชุดใหม่เตรียมไว้ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ อีฉันมานั่งนึกๆดูว่าถึงจะมีเหตุจูงใจจากเหล็กไหลแล้ว แต่เวลาเกิดเหตุที่ซ้อนทับกับเวลาปลอดพยานของจำเลยที่ 1 มันเพียงพอกับการไปก่อเหตุหรือ แต่ย้อนไปอ่านคำฟ้องอีกทีนั้น อีฉันร้องเชี่ยหนักมากหูย ผูกตรงนี้ อย่างที่ต้องเรียกว่าเงื่อนตาย แก้ยาก ชิหอย คืองี้ค่ะ เขาประมาณว่าจำเลยรู้ ว่ายาม ปลอด เพราะทราบดีว่า ทั้งพ่อทั้งแม่ไม่อยู่บ้าน และรู้ดีว่า คนโตจะเล่นเน็ตเพลินบ่อยๆ จึงทำให้เชื่อว่า เพื่อจะหาเหล็กไหล จึงไปนำตัวเหยื่อ มาแล้วนำไปซ่อนท้ายหมู่บ้าน ซึ่ง ทั้งไปนำตัวมาแล้วเอาไปซ่อนนี่ไม่เกิน 15 นาที ซึ่งอีตรงที่ว่านั่นในวันที่ 11 ไม่มีใครไปหาเด็กหาย ใช้พยานชาวบ้านมาเบิกความยืนยันได้ดังนั้น โครงเรื่องตรงนี้จึงผ่านฉลุยไปประกอบกับ ไปถึงวัดช้า ถ้าเทียบกับเวลาที่บอกว่าออกจากบ้าน ถ้าเราลบเอาเรื่องอาบน้ำออกไปแค่เปลี่ยนเสื้อผ้า จะทำให้มีเวลาพอที่จะก่อเหตุได้ ประกอบกับนิสัยขี้เกียจอาบน้ำเป็นทุนเดิมของจำเลย ทำให้ฝ่ายสืบสวนสอบสวนค่อนข้างมั่นใจว่า ลงจากสวนยางบนเขา เดินลัดสวนยางหน้าบ้านไปพรากเด็กเอาไปซ่อน กลับบ้านเปลี่ยนเสื้อผ้า ขับรถออกจากบ้านไปรับพระที่วัด ถึงวัด 10 โมงกว่าๆนิดหน่อย ตามที่พระให้การ และพยานคนเดียวที่มีตรงไทม์ไลน์ช่วงนี้คือเมีย ซึ่งกลายเป็นจำเลย ที่2ไปอีก ดังนั้น จึงช่วยยืนยันอะไรไม่ได้เลย จุดนี้อีกจุด ที่เป็นปมเงื่อนตายอีกปมหนึ่ง แต่มีช่องโหว่หนึ่งน่าสนใจคือ ถ้าจะเอาแค่ผมเด็ก จะวางแผนให้ลำบากทำไมฟะ อันนี้แหละที่ทนายชุดใหม่ต้องโชว์ความเก๋าเอาเอง ทำยังไงจะแก้ปมเงื่อนตายตรงนี้ อันหนึ่ง หากพยานฝ่ายโจทก์2คนในรถวันนั้น ให้การว่ามีกลิ่นน้ำกรด จิตยางในรถตอนที่ไปนี่ฮาเลยนะคะ แปลว่าจำเลยไม่ได้อาบน้ำจริงๆฮา